สวัสดีค่ะ Hello everyone, how are you today? I am really happy, enjoy eating, cooking again on holiday. สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้พอล่ามีเมนูอาหารเที่ยงสบายๆสไตล์พอลล่านะคะ ส้มตำปลาร้า ขนมจีน สูตรไก่ทอด ไม่อมน้ำมันกรอบหอมนะคะ ไม่อมน้ำมันเลยสูตรนี้ดีมากเลยนะคะ ทอดง่ายๆสไตล์พอลล่าค่ะ <laughs> ก็เมนูเนาะกินตามมีตามเกิดตามประสาบ้านๆง่ายๆนะคะ อยู่ในช่วง holiday ก็ สรรหาอาหารบ้านเราเนาะมากินง่ายๆ อยากค่ะ <laughs> ในเมื่อมีโอกาสทำก็ทำ เท่าที่ทำได้ <laughs> วันนี้ จะมีอะไรมา แจ้งข่าว เกี่ยวกับ ตัวเองนะคะ เดี๋ยวจะมี เรื่องเมาส์มอยตัวเองในอดีตที่ผ่านมา เดี๋ยวพอล่าจะออกคลิปนะคะเกี่ยวกับ My Story เกี่ยวกับชีวิตของฉันมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรนะคะ ย้อนไป10กว่าปีที่แล้วนะคะ เดี๋ยวพอล่าจะมาเล่าให้ฟังเป็น step by step by step นะคะ ตั้งแต่10ปีที่แล้วนะ ย้อนไปนะคะ ความเป็นมาของพอล่านี่มาได้อย่างไร มาอยู่ตรงนี้กินส้มตำทุกวันนี้ได้อย่างไรนะคะ เดี๋ยวจะมีเรื่องมาเล่าเมาส์มอยตัวเองนะคะ ไม่มีใครเมาส์ก็เมาส์ตัวเองให้ฟังนะคะอย่าลืมติดตามนะคะ เดี๋ยวมากินเลยพูดมากและไม่พูดมาก <laughs> ต้องกินหิวค่ะนะคะ โอ้โหส้มตำสี ฉูดฉาดมากเลยค่ะ ชิมส้มตำก่อน อร่อยมากเลย อร่อยมากค่ะ ลองชิมไก่ทอดสิ สูตรใหม่นะเนี่ย สูตรใหม่ของพอลล่าวันนี้ค่ะ กรอบนอกนุ่มใน วิธีทำ เดี๋ยววิธีทำทำตามวิดีโอพอลล่าทำง่ายๆนะคะ ไม่หนาแป้ง ไม่อมน้ำมัน อร่อยค่ะ เนื้อข้างในชุ่มๆ ข้างนอกกรอบ น้ำมะเขือเทศนะคะ มีวิตามินบำรุงผิวพรรณค่ะ อร่อยค่ะ Chicken fry rice noodle ไทยสไตล์อีสาน papaya salad Yummy spicy.
ไก่กรอบนุ่มมาก ไม่อมน้ำมัน สุดยอด ส้มตำก็ เผ็ด ไม่เผ็ดมาก แต่พอลล่าก็เผ็ด <laughs> อย่าลืมติดตามนะ <laughs> ก็ถึงเวลากินผลไม้เช่นเคยค่ะนะคะบลูเบอรี่ ลูกใหญ่ใหญ่ลูก very big โตมากเลย ไม่เคยเห็น มีคนไปช้อปปิ้งเมื่อวานซื้อมา ไม่เคยเห็นลูกเบอร์เบอรี่โตขนาดนี้เลย สตรอเบอรี่กันว่า สดคูเมอร์ สดทุกวัน มีทุกวันที่โค หวาน กรอบ หอมนุ่ม ชะลอความแก่นะคะ เผ็ดเผ็ด กินไม่เยอะแต่กินหลายอย่าง <laughs> อิ่มเรียบร้อยแล้วค่ะ <laughs> อิ่มหนำสำราญสุขสบายมีความสุขนะคะ ก็อาหาร ยามเที่ยงวันนี้นะคะ ก็ น่องไก่ทอด สูตรเด็ดอร่อยมาก ส้มตำขนมจีน ก็อร่อยถูกใจจริงๆ กับผลไม้นะคะ สตรอเบอรี่บลูเบอรี่ watermelon นะคะ น้ำ มะเขือเทศนะคะ ล้วนมีแต่วิตามินทั้งนั้นเลยวันนี้ ก็ ขอขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ ก็อย่าลืมติดตามพอลล่าพาเพลินนะคะ อย่าลืมนะ จะมีข่าวดีมาเล่าให้ฟังเร็วๆนี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย